ให้ตาโตได้เก่งวะ
เออ
เนี่ยถ้าเกิดน้องนุอยู่อินเดียชมน้องนุหน้าหล่อน่ารักร้องว่าไง
หนูกฤษดา
ขอบคุณมากครับ แล้วรางวัลด้วยดำดง
โอ้ยทำไมน่ารักเทวาน่ารักเทวาโอ้โหข้าวจั่วเลยโอ้ข้าวจั่วเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ยยังรอเท่เลยโอ้ยไอเลิฟด้วยเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าสตรีนกูไปไหนอ่ะ
เออ
มึงเนี่ยมัน
ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ต่อแถว
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรแม่มันดังโง่เนี่ยมันน่าโง่น่าเหม็นน่าควายอ่ะไอเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับที่ต่อแถวมา
เดี๋ยวจัดการให้นะ
เยี่ยมผู้ต้องหานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวตอนลิเกเลิกเราถ่ายทีเดียวรวดเดียวเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอออ่ะแล้วหน้าสติงไปไหนอ่ะ
มึงรู้ไหมว่า
ทำไมฉันหน้าสติงไอ้น้องนุข่าวจั่วข่าวจั่ว
อ่ะมันคนละคำแปลกัน
เอออะไรเนี่ย
ยังไง
กูไม่เคยลำเอียงลำแองหรอก
ไอ้นะ
อะไร
กูไม่เคยลำเอียงลำแอง
ไอ้กูรู้ลำเอียงอะลำเอียงคืออะไร
เอ้ามันก็เหมือนแบบว่าคอยคอยคอยไปตรงตรงตรงนั้นตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อโอเคโอเค
คอยน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้ำพงน้ำพริกอ๋อ
เออ กูเขาว่าคนนั้นน่ะนู่นน่ะ
อ่า
อยู่เป็นแขกเหนือมึงอยู่แขกใต้
อ๋อ
มันคนละความหมายกันมึง
เขาแบ่ง
อ๋อแขกแขกเหนือร้องอีกอย่างหนึ่งแขกใต้ร้องอีกอย่างหนึ่ง
พวก
อ่ะแล้วเกิดสมมติว่าน้องนุเขาย้ายมาอยู่แขกใต้เหมือนกูอะ
เอาได้เลย
ไอ้ย้ายไปแขกใต้ลอยหน้าลอยตาด้วยเออ
โอ๊ยกูยังรออยู่ดีกูยังเท่อยู่ดีก็ยังน่ารักอยู่ดีก็ยัง I love อยู่ดีก็ยัง I love ก็ยัง I love ก็ยัง I love
อะไรมึงพูดพูดดีกว่ามึงพูดดีกว่ามึงไม่ต้องร้องพูดดีกว่ามึงจะพูดดีกว่าไอ้เริ่มพูดดีกว่า
เออ
อ้าวก็เขาอยู่ตรงข้างบนเขามึงอยู่ข้างล่างเขาอะ
มึงนั่นลิ้นดิ้นไปได้เรื่อยยังไงกูก็ต้องน่าส้นตีนจนได้อะ
โอ้โห อ่าใช่
ลืมใหม่สวยไหม
อะไรวะ
อะลืมใหม่สวยไหมภาพภาพภาพลืมใหม่เขาสวยไหมหล่อไหม
อาม่า
เออภาพ wedding แกสองคนสวยกว่านี้อีก
มึงนี่แม่งแต่กูจะถีบกระเด็นมึงให้แล้วนั่นน่ะเขาก็เค้กกันจริงนั่นน่ะมึงเห็นไหม
เอ้าเขาเขาคิดเขาปล่อยเขา
เวลามึงแซวนะเขาก็เค้กกันจริงๆนั่นน่ะมึงเห็นไหม
และแสดงว่าไม่จริงเหรอ
จริง
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหยอกกันพอดีหยอกกันพอดี
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอันนี้ฉันขอหอมแก้มเธอได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเจอแก
ได้หรือเปล่า
กูน่ะจะอ้วกแตกด้วยเวลาเห็นหน้า